เจอดีคืนกรีดยาง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ ก่อนที่จะไปรับฟัง ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟัง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณพงษ์ครับ สมัยที่ผมอายุ 15 ปี พ่อกับแม่ได้พาผมย้ายมาทำงานกรีดยางอยู่ที่จังหวัดชุมพร อำเภอปะทิว ในพื้นที่ที่ผมอยู่สมัยนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นป่าเขา ซึ่งอยู่ห่างจากความเจริญ ไม่ค่อยมีบ้านคนอยู่แถวนั้น แต่ด้วยความที่เป็นคนอีสาน ก็เคยไปนอนตามทุ่งนาอยู่บ้าง จึงทำให้ปรับตัวกับสถานที่ไม่ยากนัก หลังจากนั้นผมก็ช่วยพ่อแม่ทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะกรีดยาง เก็บขี้ยาง หรืองานบ้านก็ตามแต่ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระให้ครอบครัว ผมก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนมีอยู่คืนหนึ่งประมาณ 4 ทุ่ม ผมก็กรีดยาง พอกรีดไปได้สักพัก ผมก็เจอทหารท่านหนึ่งสะพายปืนกำลังเดินมาด้านหน้าผม ผมก็คิดอยู่ในใจว่าทำไมพี่เขาออกลาดตระเวนคนเดียว ผมก็เลยถามพี่เขาไปว่า พี่จะไปไหนเหรอครับ แล้วสักพักพี่เขาก็ตอบมา ทางออกจากป่าไปทางไหนครับ ผมก็บอกพี่เขาไป หลังจากนั้นผมก็กรีดยางต่อ พอผมหันไปมองอีกที พี่เขาก็ไม่อยู่แล้ว หลังจากนั้นผมก็กรีดยางไปเรื่อยๆจนเสร็จ พอถึงตอนเช้า ผมก็เก็บยางไปเรื่อยๆ จนมาถึงจุดที่ผมเจอทหารเมื่อคืน ผมกลับได้กลิ่น เหมือนมีอะไรเน่าตายอยู่ใกล้ๆ แต่ผมก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะว่าพื้นที่ที่ผมอยู่มันเป็นป่าเขา ก็ไม่แปลกที่จะมีสัตว์ป่ามาเน่าตายอยู่แถวนี้ ตอนนั้นผมคิดว่าน่าจะโดนงูกัดตาย เพราะว่าตามป่ายาง งูค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นผมก็เก็บยางจนเสร็จ แล้วพอตกกลางคืนผมก็ออกไปกรีดยางเช่นเคย ผมก็กรีดไปเรื่อยๆ จนไฟฉายที่อยู่บนหัวของผมสาดไปเจอทหารคนเดิม นั่งก้มหน้าหลังพิงต้นยางอยู่ ตอนนั้นผมคิดอยู่ในใจว่า ทางเราก็บอกเขาไปแล้ว แล้วทำไมยังไม่ไปอีก ผมก็เลยถามทหารคนนั้นไปว่า พี่ยังไม่กลับอีกเหรอครับ แล้วสักพักทหารคนนั้นก็ค่อยๆเงยหน้า แล้วหันมามอง จึงทำให้ผมตกใจจนแทบคุมสติไม่อยู่ เพราะว่าใบหน้าของทหารท่านนั้น มันเหมือนศพที่เน่าขึ้นอืด และลูกตาเป็นสีขาวกำลังแสยะยิ้มให้ผมอยู่ ตอนนั้นผมพยายามรวบรวมสติ แล้ววิ่งไปหาพ่อกับแม่ที่บ้าน แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พอสนทนากันเสร็จ ผมก็ได้เข้านอน พอถึงตอนเช้าพ่อไปเก็บยาง แล้วอยู่ดีๆ พ่อก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า ก็เลยเดินตามกลิ่นดูว่ามีอะไรตายหรือเปล่า ก็เดินไปเรื่อยๆ จนไปเจอศพทหาร ในป่าหญ้าคาตรงร่องยาง กำลังนอนคว่ำหน้าขึ้นอืดอยู่ ตอนนั้นพ่อผมถึงกับตกใจแล้วรีบวิ่ง มาบอกเฒ่าแก่ แล้วโทรติดต่อตำรวจให้มารับศพ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าไปกรีดยางอีกหลายเดือน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่คุณพงษ์ได้พบเจอมา หากท่านผู้ฟังท่านใดมีเรื่องราวที่อยากให้ผมนำมาเล่า ส่งมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอบคุณครับ